ครับวันนี้ก็ปูไข่ดองปูเนื้อเข้ามาครับผมอืมโอ้ปูเป็นเป็นสดๆครับผมทำได้ได้เมนูครับพี่กะหรี่ครับผมพี่เกลือได้หมดครับ อ่าผัดซาผัดทะเลครับผมได้หมดครับ พริกไทยลำก็ได้ครับผม โอ้เขาใหม่ๆสดๆเป็นๆเลยพี่โอ้ตัวใหญ่มาก หนึ่งตัวกิโลกว่าครับมาครับผม โอ้สุดยอดเลยพี่ ประมาณยี่สิบตัวมั้ง สิบสองตัวครับ มาอันนี้ปูไข่ดองนะครับน้ำปูไข่ดองทำไว้เรียบร้อยแล้วครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกคนครับผม วันนี้ก็มาอ่า ซื้อปูไข่ดองอีกแล้วนะครับปูเนื้ออีกแล้วครับผม โอ้โหเข้ามาเป็นปีนทุกวันครับพี่ ลูกค้าจองไว้ก่อนแล้วนะครับอ่าใครรีบ ใครรีบจองใครรีบสั่งอะไรก่อนนะครับใครรีบสั่งก่อนได้ก่อนนะครับจองไว้เลยครับผมไม่จองไม่ทัน คนอื่นนะครับอ่าเข้ามาครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับฝากติดตามช่อง YouTube ของผมเลยนะครับ มีใครเคยกิน ปูเนื้อบ้างนะครับปูทะเลมาจากทะเลมาจากไทยเชิญเช้าครับพี่ โอ้ร้านเรามันขายดีมากมาทุกวันครับอ่าสวัสดีครับทุกท่านนะครับทีนี้ก่อนครับผม อ่าเป็นเพื่อนกันไปยาวๆ อ่าเข้าถึงกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอ มีคนมาชมเยอะๆนะครับ โอ้ปูไข่รองครับพี่ นำปูไข่รองทำแล้วก็ราดใส่เลยครับผมกระเทียมอะไรเนี่ยครับเซเลเน่กลับกันโอ้โหสุดยอดครับน้ำจิ้มซีฟู้ดราดใส่เลยครับผม